สวัสดีค่ะ แม่หมอแอมมี่จาก Ammy Tarotduangdao ค่ะ วันนี้แม่หมอชวนมาเล่น Pick a Card กันว่าในช่วงปีใหม่ สองห้าหกห้า นี้ คุณจะได้เจออะไรกันบ้าง ใช้ไพ่ที่ทำนายก็คือไพ่ Runes for Modern Life นะคะ เลือกหมายเลข หนึ่งถึงห้า ไว้ในใจแล้วเดี๋ยวกดดูเฉลยได้เลยค่ะ คนที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ คุณโชคดีมากๆเลย คุณมีโอกาสที่จะได้รางวัลเกียรติยศชื่อเสียง หรือได้ชัยชนะจากการช่วยเหลือของผู้อื่นค่ะ การเงินก็ดี ความรักก็ดี มีเพื่อนคู่คิด มีลู่ทางท่องเที่ยวและผจญภัย ได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ ถือว่าเฮงสุดๆไปเลยนะคะ ส่วนคนเลือกไพ่หมายเลขสองค่ะ คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ขาดพลัง อะไรอะไรก็ติดขัด การเงินพออยู่ได้อย่างพอเพียง และก็งดเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ความรักค่อนข้างจืดชืด ส่วนคนโสดยังไม่มีโอกาสเจอใคร เหมาะกับการไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ ทำสมาธิเพิ่มพลังจิตเพื่อให้เจอทางออกในชีวิตคุณค่ะ สำหรับคนเลือกไพ่หมายเลขสาม คุณมีความคิดสร้างสรรค์มากเป็นพิเศษ เหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวน้ำตกทะเลหรือสถานที่ท่องเที่ยวทางน้ำทั้งหลายนะคะ การเงินคล่องตัวแต่ก็ยังถือว่ามีเงินไหลออกอยู่ รักมีเสน่ห์ดี ฮอตดีนะคะ แต่ว่ายังไม่ค่อยมั่นคง มีคนเอาใจใส่ แต่ว่าช่วงนี้จิตใจอ่อนไหวไปหน่อยนะคะ คนที่เลือกไพ่หมายเลขสี่ งานของคุณสำเร็จด้วยดี การเงินเฟื่องฟู อิ่มหนำสำราญ บริวารล้อมรอบเลยทีเดียวค่ะ ความรักดีต่อกันไปเรื่อยๆ ส่วนคนโสดมีหนุ่มฮอตเข้ามาทักทายนะคะ ให้คิดถึงเป้าหมายอันยิ่งใหญ่เอาไว้แล้วลงมือทำได้เลย มีปัจจัยหลายอย่างพร้อมสำหรับชีวิตคุณแล้วค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ห้านะคะ งานที่ทำเป็นกลุ่มเป็นก้อนสามารถสำเร็จได้ดี ครอบครัวบริวารเพื่อนฝูงช่วยเหลือดี การเงินเฮง มีลาภจากผู้ใหญ่ ส่วนความรักให้มองหาคนรักจากคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงนะคะ ความสัมพันธ์จริงจังมากขึ้น แล้วก็ความสามัคคีถือเป็นพลังให้กับคุณในช่วงปีนี้ค่ะ ติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆในเรื่อง Pick a Card และเรื่องอื่นๆจากแม่หมอ Ammy Tarotduangdao ในครั้งต่อไปนะคะ ฝากกด subscribe ทั้งทาง YouTube Facebook และ TikTok ด้วยค่ะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ